คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลง มาดูใบแรกนะผมรับกินล่างนะผมของอาจารย์โซยุนะครับ งวดแล้วหวยออกล่างศูนย์ห้านะครับผมอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับ หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับผมหนึ่งสองนะครับหนึ่งสามนะครับหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับหนึ่งหกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ ดับตรงๆนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับสูตรรับกินล่างนะผมของอาจารย์โซยุ มาดูดับขาดล่างนะผมของอาจารย์อินทรเทวนครนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างเจ็ดนะผมดับผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างศูนย์นะครับ ไม่มีศูนย์มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับขาดล่างนะผมของอาจารย์อินทรเทวนคร มาดูดับขาดล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างเจ็ดนะผมดับผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างสี่นะครับ ไม่มีสี่มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับขาดล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิง มาดูดับล่างตะวันนะผม หรือดับขาดล่างของอาจารย์โซยุนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างศูนย์นะผมหลุดนะครับ งวดที่แล้วหวยออกศูนย์ห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างหนึ่งนะครับ ไม่มีหนึ่งมาล่างนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับล่างตะวันนะผมของอาจารย์โซยุนะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของอาจารย์ยาทิพย์นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างหนึ่งนะผมดับผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างศูนย์นะครับ ไม่มีศูนย์มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับล่างนะผมของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะผมหรืออาจารย์พลอยลี่นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างหกนะผมดับผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างห้านะครับ ไม่มีห้ามาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับขาดล่างนะผมของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี มาดูดับสิบล่างนะผมของ แอดเบียร์นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับสิบล่างผ่านนะครับผมตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสิบล่าง สี่นะผมห้าแล้วก็เก้านะครับ ไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีเก้ามาหลักสิบล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกดดับสิบล่างนะผมของแอดเบียร์นะครับ มาดูสูตรดับล่างนะผม เอาหลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะผมบวกเลขคงที่ห้านะครับผม ก็จะได้เลขดับล่างนะผม งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับ ล่างผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะผมอาจารย์ให้ดับล่างสามนะครับ มาดูงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างเก้านะครับ ไม่มีเก้ามาล่างนะครับงวดนี้เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรดับล่างนะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของคนสองแผ่นดินนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างหกนะผมดับผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างหนึ่งนะครับ ไม่มีหนึ่งมาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับขาดล่างนะผมของคนสองแผ่นดินนะครับ ตามสถิติก็เดินดีนะผมหลุดแค่สองงวดเองนะครับ มาดูดับแต้มล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับแต้มล่างแปดแต้มนะผม ดับผ่านนะครับไม่ออกศูนย์ห้านะครับเท่ากับห้าแต้มนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับแต้มล่างห้าแต้มนะครับ ก็จะได้ดับสองตัวล่างดังนี้นะครับศูนย์ห้านะครับหนึ่งสี่นะครับสองสามสามสองนะครับ สี่หนึ่งนะครับห้าศูนย์นะครับหกเก้านะครับ เจ็ดแปดนะครับแปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าหกนะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับแต้มล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิง มาดูดับแต้มล่างนะผมหรือดับล่างนะผมของอาจารย์รักกันพารวยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับแต้มล่างสี่และห้าและเจ็ดนะผม หลุดนะครับหวยออกศูนย์ห้านะผมเท่ากับห้าแต้มนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับแต้มล่างนะผมหกแต้มนะครับผมแปดแต้มแล้วก็เก้าแต้มนะครับ ก็จะได้ดับสองตัวล่างดังนี้นะครับศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับสองสี่สี่สองนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สามสามนะครับแปดแปดนะครับ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับสองหกหกสองนะครับสามห้าห้าสามนะครับ สี่สี่เก้าเก้านะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับสามหกหกสามนะครับ แล้วก็สี่ห้าห้าสี่นะครับอาจารย์ให้ดับสองล่างงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะผมของอาจารย์ธนกรนะครับผมดับตรงๆนะผมของอาจารย์นะครับไม่ต้องกลับนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ หลุดนะครับหวยออก ศูนย์ห้านะครับผมอาจารย์ให้ดับศูนย์ห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับสองสี่นะครับสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ห้าสองนะครับเจ็ดสองสี่สี่นะครับเจ็ดหนึ่งหกสามสามหกนะครับ หกสี่ห้าสี่หกเจ็ดนะครับเจ็ดสามสี่สองสี่ห้านะครับ สี่สามนะครับเจ็ดห้าเจ็ดสี่นะครับเจ็ดเก้านะครับสามสามสามสี่นะครับ ห้าสองสองสามนะครับสี่เจ็ดนะครับ สามเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรดับสองตัวล่างนะผมของอาจารย์ธนกรนะครับ มาดูดับสองตัวบนดับสองตัวล่างนะผมของแอดบอลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวบนผ่านนะครับผมหวยออกเจ็ดศูนย์นะครับ อาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับหวยออกศูนย์ห้านะครับ ถามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวบนมานะครับแปดสามนะครับเก้าหกนะครับ ศูนย์เก้านะครับหนึ่งสองสองห้านะครับสามแปดนะครับสี่หนึ่ง ห้าสี่แล้วก็หกเจ็ดนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวบน มาดูดับสองตัวล่างนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับหนึ่งสี่นะครับสองสามสามสองนะครับ สี่หนึ่งนะครับห้าศูนย์ หกเก้านะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็เก้าหกนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรดับสองตัวบนดับสองตัวล่างนะผมของแอดบอลนะครับ มาดู <coughs> ชุดรับกินนะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะผมหรือดับสองตัวบนนะผมดับสองตัวล่างนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับสองตัวบนมานะครับ เก้าห้านะครับสองหนึ่งนะครับเจ็ดเก้านะครับสองห้านะครับ แปดเก้านะครับแปดสามนะครับสามเก้านะครับสี่หนึ่งนะครับสี่เก้าแล้วก็หกเจ็ดนะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวบนงวดนี้ มาดูดับสองตัวล่างนะครับผมอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับหกหนึ่งนะครับสามเก้านะครับห้าหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ดนะครับเก้าแปดนะครับเก้าห้านะครับเจ็ดห้านะครับสองแปดหนึ่งสี่แล้วก็สามหนึ่งนะครับ อาจารย์ให้ดับสองล่างงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรรับกินนะผม หรือดับสองตัวบนดับสองตัวล่างนะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ มาดูดับนินจานะผม ดับสองตัวล่างนะผมดับสองตัวบนนะครับของแอดโซยุนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับหนึ่งสี่นะครับหนึ่งหก สองสามสองเจ็ดนะครับสามสองสามแปดนะครับสี่หนึ่งสี่เก้านะครับ หกหนึ่งหกเก้านะครับเจ็ดสองเจ็ดแปดแปดสามแปดเจ็ดนะครับ เก้าสี่เก้าหกศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้ มาดูดับสองตัวบนนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวบนมานะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งหกนะครับสามสี่นะครับ สามแปดสี่หนึ่งสี่สามนะครับห้าสองห้าสี่นะครับหกหนึ่งหกเจ็ดแปดสามแปดเก้านะครับ เก้าหกเก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับสองห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวบนงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับนินจานะครับผม ของแอดเซยุนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ